อุ้ยแสงสวยมาก แดดยามเช้า ทุกคนคะรู้ไหมวันนี้เทนตื่นกี่โมง ตื่นเจ็ดโมงเช้านะคะทุกคนเพื่อที่จะไปตะลุยกินครัวซองค่ะ ที่เขาว่าเด็ดว่าปังว่าอร่อยคือเราอยากจะไปเห็นสถานการณ์จริงๆเราอยากจะไปเห็นตรงนั้นจริงๆได้รับกลิ่นครัวซองอบ เสร็จออกจากตู้ทันทีเลยอะไรแบบเนี้ย ทุกคนอยากจะกินไหมเทนอยากกินมากเลยทุกคนอยากกินหรือเปล่าเทนไม่รู้แต่ว่าวันนี้ถ้าเทนไปถ่ายทุกคนต้องอยากกินแน่ๆ เราก็จะมาดูกันว่า แปดโมงเนี่ย ยันหมดแรงอ่ะเราจะเก็บได้สักกี่ร้านทุกคนคะตอนนี้เรากำลังจะไปร้าน Kenn's Coffee and Croissant แค่ฟังชื่อเราก็รู้แล้วว่าอะไรเด่นครัวซองต้องเด็ดแน่นอนร้านนี้เขาบอกว่าทุกอย่างนะ import มาจากต่างประเทศหมดเลยซึ่ง น่าจะอร่อยอยู่นะแม่เดี๋ยวเราจะลองไปร้านนี้ร้านแรกดูนะคะเราต้องไปดูกันค่ะ นี่นะคะเราก็มาอยู่แล้วนะคะร้านเคน เรามาดูดูตัวครัวซองกันดีกว่า ดูทุกคนดูโอ้โห อือหือเขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน ขออนุญาต อืม หอมอ่ะโอเค ในเมื่อเราไม่ได้เพลนมาเดี๋ยวเราจะกินตรงนี้ดีกว่า ตรงที่ไม่มีไส้อะค่ะ อือหือ หอมเนยมาก อร่อยอะนุ่มอะแบบกรอบนอกแล้วก็นุ่มข้างในอะคือแบบ คืออร่อยคือดีแต่ว่าเทนชอบเป็นคนชอบกินอะไรกรอบๆข้างนอกนะแผ่นข้างนอกนี่น่าจะอร่อย อืม อร่อยมาก กรอบอร่อยหอมผ่านแล้วก็ดูข้างในตรงนี้ช็อกโกแลตเดี๋ยวเราจะลองกินไส้ช็อกโกแลตดู อืมช็อกโกแลตดีอ่ะ ช็อกโกแลตคือแบบไม่หวานเกินไปผสมพอกินกับส้มแล้วอร่อยมาก อุ้ยถ้ากินหมดนี้ฉันจะขึ้นกี่แคลวะเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไร มาดูชิ้นของ น่ากินปะล่ะปากเลอะช็อกโกแลตไหมทุกคน เบคอนคือเต็มชีสคือเยิ้ม กินใหม่ๆน่าจะอร่อยเหมาะกับแบบว่า English breakfast อะไรอย่างเงี้ยกินแบบตอนเช้าอย่างเงี้ย อร่อยอ่ะ คือ เบคอนกับชีสมาชูโรงตัวครัวซองสุดๆเลยดีแล้วแบบเคี้ยวเข้าไปคือแบบรสชาติสามรสชาตินี่คือผสมผสานได้อร่อยมาก ผ่านค่ะดีค่ะเดี๋ยวไปชิมมันต่อไป อันนี้คือ almond rum โอ้โหน่ารักโอ้โหเมื่อกี้เห็นอะไรปะพุ่งเลย มันมี icing ข้างบนด้วยนะเป็น almond rum นะคะทุกคนเรามาดูดิข้างในมีไส้หรือเปล่า อ๋อ มันมีไส้อยู่ข้างใน เป็นอัลมอนด์นะคะ อ่ะเราลองชิมดู โอ้โห หกไม่เป็นท่าเลย ไม่เป็นไร เรากินแบบให้ทุกคนรู้ อุ้ยแต่อัลมอนด์ดีมากเลยอ่ะ ชอบอ่ะ ดีมากเลยทุกคนดูไส้ดิเยอะมาก อยากกินกันใช่ไหมคะ มาได้เลยค่ะ เคนส์อยู่ที่สาทรซอยเจ็ดนะคะ เราก็อยู่บนรถกำลังเดินทางมุ่งหน้าไปร้าน Amantee นะคะ ร้าน Amantee เนี่ยเป็นร้านไม่ใช่แค่ croissant นะทุกคน คือร้านอื่นอาจจะมีแค่แบบ croissant อะไรแบบนี้ใช่ไหมที่เป็น signature ร้านนี้มันเป็นแบบร้านขนมฝรั่งเศส เราต้องลองไปกินดูว่ามันเป็นยังไง เพิ่งออกมาจากเตาเราโชคดีมากเลย แล้วดูชิ้น croissant ดิ โห ความเป็น texture ความกรอบข้างนอกอ่ะ น่ากินมาก ดูอ่ะ ทุกคน น่ากินปะ โห เดี๋ยวเราจะกัดให้ดูฟังเสียงกัด ก่อนที่รถมอเตอร์ไซค์จะออกมาอีก เคลิบเคลิ้ม ใช้คำว่าเคลิบเคลิ้ม อร่อยมาก เขาทำแป้งนะคะ ข้างในเขาทำสดๆเลยเราเห็นเลย เราโชคดีมากเลยที่เราได้แบบหลักออก ออกออกมาจากเตาปุ๊บเราได้กินปั๊บเลย อันนี้ถือว่าอร่อยมาก ชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่อะคะห้าสิบห้าบาทค่ะ จะหมดชิ้นแล้วค่ะทุกคนกินไปกินมาจะหมดชิ้นแล้ว เติมลิฟต์เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าร้านต่อไปเราจะไปร้าน Maesalong พ่อค้าหล่อบอกต่อค่ะ เราจะมาดูนะคะว่า croissant กับพ่อค้าอะไรเด็ดกว่ากัน อยากบอกว่าตอนนี้ แดดตอนเที่ยงค่ะ ร้อนมาก ร้อนแต่เราก็ ต่อแถวรอค่ะ เพราะว่าเราจะไปเจอพ่อค้าค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ croissant ค่ะ แขนเป็นอะไรมาคะเนี่ย
เอาเท่าไหร่นะหกสี่ใช่ไหม
หกชิ้นค่ะ ถุงละสอง ก็ได้แล้วนะคะ croissant ของ Maesalong หกชิ้น คือเราจะกินให้ทุกคนดูสดๆ ดู นี่น่ารักปะ โอ้ยน่าหอมชิ้นละเท่าไหร่รู้ไหมคะเจ็ดสิบห้าบาท ดู croissant สิ โอ้โห เทนขออนุญาตนะคะ ได้ยินเสียงปะทุกคน และดูความฉ่ำข้างใน ข้างในคือฉ่ำเนยมาก อืม ดูความฉ่ำข้างในทุกคน มันแบบมันฉ่ำมากอะ เลอะไหม อร่อยอร่อยอร่อยมากทุกคนต้องมาลองตากแดดกี่ชั่วโมงก็ต้องรอนะคะทุกคน กินต่อก่อนนะแป๊บนึงเลอะหมดแล้ว อีกร้านหนึ่งนะคะวันนี้เราจะมาร้าน คงทงเซอร์เกียนะคะอยู่ที่สิงห์คอมเพล็กซ์นะคะโอ้โห อยากจะบอกว่าร้านนี้ก็เด็ดคือร้านเนี้ยที่เด็ดก็คือมีครัวซองหลายรสชาติมากน่ากินมากอยากให้ทุกคนลองไปดูมากๆเลยเดี๋ยวยังไงเราลองไปดูกันว่าร้านเขาเป็นยังไงนะคะ อ่ะฟังเสียง โอ้โหกรอบมาก โอ้โห ยืดอ่ะน่ากินมากอ่ะ อืมอร่อย มีความเอาจริงๆแต่ว่าความฉ่ำ เนาะ อันเนี้ยยืดนะร้านที่เนี้ยขนมปังยืดแต่ความฉ่ำเนยอ่ะไม่ค่อยฉ่ำแต่ว่ากรอบ กรอบกรอบนำเลยร้านนี้กรอบนำเลยเพราะว่าบีบก็แตกออกมาแบบเป็นเสียงๆเลยซึ่งตัวเทนอ่ะเป็นคนชอบอะไรกรอบๆนะ แปลว่าร้านนี้อร่อย อืมกรอบมากกรอบมากแล้วเขาอบให้เราด้วยกรอบมากใครเป็นเหมือนเราบ้างเราชอบกินตรงนี้ที่สุดเลย ข้างหลังอะตรงตรงตรงปลายอะดูดิเขาพับกี่ชั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ครัวซองร้านนี้ใครชอบกรอบๆเน้นความกรอบแล้วก็ข้างในโพรงเยอะๆมาร้านนี้ความกรอบคือให้ the best แนะนำค่ะมาได้เลยที่สิงห์คอมเพล็กซ์หลังจากที่วันนี้เราตะเวนตะลุยไปกินครัวซองถามว่าเทนชอบร้านไหนมากที่สุดบอกเลยว่าตอบไม่ได้แต่ละร้านนะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองร้านนี้เนยเยอะร้านนี้กรอบกว่าร้านนั้นอะไรแต่ทุกอย่างแล้วผสมผสานแล้วแต่คนชอบอันนี้เทนบอกเลยว่าบอกไม่ได้ว่าให้ร้านไหนอร่อยที่สุดเราหาที่หนึ่งที่สองที่สามไม่ได้แต่ขอบอกทุกคนว่าใครเห็นคลิปนี้ไปตำเลยค่ะครัวซองอร่อยจริงๆมันอร่อยกว่าครัวซองเดิมๆที่คุณที่คุณเห็นเพราะว่าทุกร้านที่เราไปอ่ะหนึ่งคือเป็น homemade คือทำสดวันต่อวันแนะนำให้ไปเลยค่ะทุกคนอย่าลืมไปตามนะ ขออีกอย่างหนึ่งคือเราเป็น YouTube อยากไม่อยากเรียกว่ายูทูบเบอร์เราเป็นนักรีวิวหน้าใหม่ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะอย่าลืม ขอพูดคำนี้ได้ไหมอะกดไลค์กด subscribe <laughs> ไม่เอาเขินอะไม่อยากพูดคำนี้โอเคยังไงทุกคนก็ช่วยดูเราหน่อยนะขอบคุณมาก เอาไว้ดูคลิปหน้าว่าเราจะไปเที่ยวกันไหนต่อบ๊ายบาย อืมหน้าตายทุกคนสงสัยทุกคนจะเหนื่อย อีอีเจนมึงลืมกด record
เออไอ้เหี้ยลืมกด record